วันนี้ผมจะมาทำภารกิจไปโลกสามมาดูกันว่าจะยากแค่ไหนไปชม เปิดคลิปมาผมก็ได้ทำการแอคไปหนึ่งทีนะครับนี่โคตรเฟี้ยวโคตรหล่อ อืมโคตรตึง อ่ะ มาดูกันว่า ภารกิจวันนี้จะยากแค่ไหนนะสำหรับการไปโลกสามนะเออ มาดูกันอยู่ก็ไปพันห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การฟาร์มก็ไม่ค่อยง่ายไม่ค่อยยากนะก็ปานกลางอ่ะเออ จะขยันทำคลิปทุกวันนะเพราะว่า ผมไปเห็นมีคอมเมนต์หนึ่ง คือผมแบบอ่านปุ๊บแล้วแบบเออมีกำลังใจเลย เขาคอมเมนต์ว่า คลิปพี่สนุกมากทำอีกนะครับ อือ ผมนี่อ่านแล้วชื่นใจเลยขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะครับผม อ่า นี่เราก็มาคุยกับลุงหนวดนะต้องใช้ผลหนึ่งล้านขึ้นไปนะครับ เพื่อจะตีโดฟามิงโก้นะ เออ โอเค กดแรกไปเลยอย่าเผลอกินนะครับผม เผลอกินทีนี่เรียบร้อยนะ โอเคแล้วก็เข้าไปหาโดฟามิงโก้ก่อนเลย นี่เครื่องมาคิ โอ้ยผมนี่ก็ตีแรงนั้นเนี่ย โอ้ย แล้วคือ skill โคตรแรงบอกให้ ฮะ เฮ้ยมันรีเลือดว่ะ แต่ก็ไม่ขนามือพี่หรอกเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยชิลเกิน Secret เอ็น พี ซี Unlock นะครับ แล้วผมก็จะไปตรงโต๊ะนะเพื่อที่ไปอ่านอักษรที่จะไปโคลอเซียมนะเออ อันนี้เราจำจำไว้ก่อนนะแต่ ขั้นตอนต่อไปที่ผมจะไปเนี่ยก็คือไปโจมตีนะ แบบห้าสิบตัวก่อนหนึ่งเราต้องไปคาเฟ่ก่อน โอเคครับเรามาถึงคาเฟ่แล้วเรามารับ quest กับบาโทโลมิโอนะ กดคุยไปเลย เราต้องไปจัดการเอ่อ ผมอ่านไม่ออกขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ก็คือแบบเออสังหารมันห้าสิบตัวนั่นแหละเออ ก็เดินทางไปสังหารทุยไปสังหารเลยนะครับเออลิ้นอาจจะพันนิดนึงนะ โอเค เรียบร้อย quest เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ไปโคลอสเซียมได้เลยนะ จำตัวอักษรที่ผมให้จำได้ไหมครับ เราต้องเอาไปใส่ที่นั่นแหละ เออ ใส่เสร็จปุ๊บเราก็มาคุยกับแอดมินนะ โย่ ฉันเศร้า เอ่มอะไรวะเนี่ยผมอ่านไม่ออกนะ เออเราก็มาตีบอสแอดมินตัวสีขาวนะ พอตีเสร็จเราก็จะได้ดูเอ่มเป็นฉากนี้เลยนะครับ โอเค ดูฉากสู้ไปเลยนะ นี่ สู้กันดูเดือดมาก โห คิดถึงโยรุสมัยเก่ามากเลยอะโอ้โหฉากโคตรเท่คือมาดูว่าใครเนี่ยจะเป็นฝั่งที่ชนะนะครับ เรียบร้อย อุ้ย จุกท้อง จุกท้อง <laughs> ต้องกินเอ่อกระต่ายยูเรีย เรียบร้อย เสียท่าจนได้ว่ะ เฮ้ย ฟึบ เฮ้ย แอดมินอิน เขาชื่ออะไรวะ อินดาปะอินดาหรืออินดา อินดาแล้วกัน เออ นี่ โอ้โหแล้วโคตรเท่ไง อี ต่อยนึกว่าบัวขาว แม่ วาร์ปลงใต้ดินเลยนะครับ เรียบร้อยสำเร็จแล้ว โอ้ ไปโลกสามได้แล้วเว้ย คลิปนี้ โอเค แล้วก็เดินทางไปตรงจุดสะพานตรงนั้นเลยนะครับ โอเค เราก็มาคุยกับคุณลุงที่ตรงนี้เลยนะ กดคุยไป วาร์ปเรียบร้อย โอ้โห เรามาโลกสามได้แล้วว่ะทุกคน เลือกฝั่งโจรสลัดเหมือนเดิมแล้วกัน นี่ เลือกไปเลยโอ้ยโคตรสวยอ่ะ ไหนเช็คผลซิ มีผลอะไรขายบ้าง โอเค อืม ผลก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย